สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งนะ พาเพื่อนๆเข้าหมายธรรมชาตินะครับ หนองน้ำบ้านดงตะเคียนอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้มากับงานหน้าดินนะครับ นอกใจชิงหลิวหนึ่งวันนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ
ตามครับ
รอดแล้ว
อ๋อรอดแล้วป่ายังครับ
บ้าปะบ้า
โอ้น้ำเวฟแตกแล้วครับป้าบ้าเอ้ยห้ากิโลเลยกะ
ใส่ประมาณห้าโล ขายไปละ
ฮะ
ขายไปละ
บ่มีหลักฐานหลักฐานบ่มี
โอ้ไปดูในคลิปไปดูในคลิป
โอ้หลักฐานบ่มี
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งนะฮะพาเพื่อนๆเข้าหมายหน้าดินนะครับ หมายดงตะเคียนนะครับ หมายนี้ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ตอนนี้ผมมาเนี่ย จะบ่ายโมงแล้วนะครับ อีก สิบห้า นาทีบ่ายโมงนะ วันนี้มาสายนะมาสายนะ ก็วันนี้ลงหน้าดินทั้งหมด สี่ คันนะเพื่อนๆนะ เตรียมไว้นะครับเป็นคันระยะ เก้า ฟุตนะสี่คันนะครับ ก็หมายนี้นะครับสองสามวันที่ผ่านมานะเขาได้กระโห้ไซส์ใหญ่นะครับ ขึ้นวันละ สองถึงสาม ตัวนะกระโห้ไซส์เก้าถึงสิบ โลนะ วันนี้ก็เลยมาลองดูครับกับงานหน้าดินนะ วันนี้นอกใจชิงหลิวหนึ่งวันนะ ก็ เตรียมมาเรียบร้อยฮะมัดชุดตะกร้อนะ <laughs> มาเรียบร้อยวันนี้ก็เป็นงานหน้าดินนะครับ ผมจะไม่ตกลอยนะ เพราะว่าตกลอยเนี่ยปลาจีนไซส์ไม่ใหญ่นะ ไซส์ประมาณไซส์ไซส์เจ็ดแปดขีดนะครับ ถึงโลนะ ก็วันนี้เล่นงานหน้าดินล้วนนะครับ ตะกร้อวันนี้ผมใช้เป็นตะกร้อตัวเล็กนะครับนะ ตะกร้อเล็กตะขอใช้เป็น เบอร์สามนะครับ ชุดเล็กนะชุดเล็ก ตอนนี้ก็เซตอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะครับ ก็มองหมายไว้เรียบร้อยนะ เดี๋ยว มาเริ่มตีกันเลยนะครับ วันนี้เรามาตอนบ่ายโมงแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะเพื่อนนะ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ว่าจะเจอ โทฟี่หรือเปล่านะ หรือว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะ งานหน้าดินเนี่ยผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับนะ ก็นะนะท่านไหนมีเทคนิคนะฮะแนะนำก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานชิงหลิวนะ ก็วันนี้นอกใจหนึ่งวันมาตก งานหน้าดินนะ วันนี้เช่นเคยครับ ตัวเหยื่อก็จะเป็น ลำนะครับที่ผมหมักไว้ในคลิปนะ ก็เป็นสูตรบ้าๆบอๆนะฮะของผมเองนะ <laughs> เป็นลำผสมขนมปังแล้วก็ผสมกับชิปเหนือเมฆนะ แล้วก็หัวเจ๊เขียวเหนือเมฆนะ มาดูกัน ว่าจะเป็นอย่างไร ก็วันนี้ตกเป็นเม็ดโฟมนะครับสองตะขอนะ เม็ดโฟมสองตะขอนะครับ เม็ดโฟมนะ
ผมก็เมาเหียไปได้พออย่างนั้นสักอย่าง
ลองโยนลงน้ำดูครับว่าตะขอนี่มันลอยหรือเปล่านะ โอเคลอยนะ ลุ้นกัน
หมายนี้เปิดมา หลายอาทิตย์แล้วนะครับ น่าจะประมาณสามอาทิตย์แล้วนะ ก็ได้ข่าวมาว่ายี่ปลากระโห้มันกินนะวันนี้ก็เลยมันจะมาลองดูนะ จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยว ลุ้นกันนะ เดี๋ยวลุ้นกันเดี๋ยวลุ้นกัน ใส่เป็นก้อนไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณแค่นี้ก็พอ งานหน้าดินนะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็ใจมันรักนะครับ <laughs> ลุ้นโทฟี่กัน ไปลุยกัน ลุยกันลุยกัน ได้เวลาแล้วครับตอนนี้ก็ บ่ายโมงสิบแล้ว น่าจะตีได้สักสองเหยื่อนะครับนะวันนี้สองเหยื่อก็พอ ดูกันว่าจะเป็นอย่างไร
โอ้ยเพื่อนๆครับ
นั่นเสียนะ
โอ้ยเพื่อนๆครับมาดูเลย
ตะกร้อไฟน่ะ ตะกร้อนี่อยู่นี่
ป้อนไปนะ
มาดูครับโอ้ตะกร้อเก่า
ยกเลย
โอ้
ปลาเพียครับเพื่อนโอ้โห มาได้ไงครับ
แล้วเป็นป่าเพี้ยเลย
โอ้สุดยอดครับ
โอ้
ตะกร้อเก่าพร้อมเอาครับสุดยอดครับน้องเวฟครับโอ้ยถึงแล้วครับดงตะเคียน ใครมาดงตะเคียนมาได้ป่าดูนี่มันใจอะ
ถึงแล้วถึงดงตะเคียนแล้ว
ตีเหยื่อแรกนะครับตั้งแต่บ่ายโมงนะครับตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะครับยังเงียบกริบอยู่เลยนะครับของผมนี่ไม่ดิ้นเลยนะครับส่วนนักกีฬาท่านอื่นก็ได้กันประปรายนะครับเป็นปลาเล็กนะเป็นพวกตะเพียนนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับตีเหยื่อสองนะตียาวๆไปเลยนะครับก็เหยื่อสองนี่น่าจะทิ้งไว้ถึงหกโมงเย็นเลยนะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับวันนี้ตีแค่ สองเหยื่อพอนะครับคันละสองเหยื่อนะเหยื่อละสองชั่วโมงนะครับเดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าจะมีปาฏิหาริย์ไหมจะเจอโทฟี่ที่ต้องการไหมนะครับกับหมายดงตะเคียนนะครับเพื่อนๆ ไอ้ ไงแน่นอนตัวนี้หน้าดินปะมันใหญ่ปะเฮ้ย มันใหญ่กว่าหน้าดินนะเนี่ย กินแมลงใช่ไหมเอาแล้วแตกแล้วครับแตกยามเย็นเพื่อน แตกยามเย็นครับ
ไปไงนะ
ไม่รู้ครับแตกยามเย็นครับ
เอาตั้งอยู่เนาะ
ไหลมาไหลมา
แตกยามเย็นครับอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วดูให้หน่อยซิไม่เห็นอะไรเลย
ปอนัดป่าเนี่ยปอนัดป่าเนี่ย
แตกยามเย็นครับ
เออป่าหลวง มาละ มาวุ่นๆละ
โอ้โห มาแล้วครับ
แน่นู้นจะหวานนะป้า
แตกยามเย็นครับ โอ้ยเฮ้ยใหญ่นะใหญ่ใหญ่เนี่ยใหญ่โอ้โห โอ้โห ยี่สกไซส์สองครับโอ้ยโอ้โห อย่าทำได้ครับเอา เอาแล้วครับนะเวฟ
เราเวฟ
เอาแล้วครับนะเวฟ โอ้โห
กำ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 
เดี๋ยวนะครับ
กำอ่ะ
เดี๋ยวกันกัน โอ้โห เพื่อนๆ
แตกเสยแตกเสย
แตกเสยครับโอ้เกือบจะหลับกลับมาได้ครับเพื่อนๆครับโอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหลกาเบนหน่อย
นี่ครับนี่เกือบจะหลับกลับมาได้ครับไซส์สอง เห็นไหมครับเห็นไหมครับนะเวฟมาตั้งแต่เช้าเป็นยังไงครับ
ผมไม่เล่นกระโห้ครับยี่สกผมไม่เล่นครับผม
นี่ครับปลาเกมครับปลาเกม หมายธรรมชาตินะครับเพื่อนๆยังไงก็งดงามเสมอนะครับหมายนี้นะครับยังมีอะไรให้น่าค้นหาอีกมากมายนะครับกับหนองน้ำบ้านดงตะเคียนนะครับวันนี้สนุกมากๆนะครับเพื่อนๆกับงานหน้าดินนะครับได้ทั้งมิตรภาพนะครับเสียงหัวเราะนะครับแล้วก็ได้ชื่นชมบรรยากาศหมายธรรมชาติสวยๆนะครับหาได้ยากนะครับแบบนี้นะครับผมเริ่มหลงรักนะครับการตกปลางานหน้าดินซะแล้วนะครับก็การตกปลานะครับยังมีอะไรให้น่าค้นหาอีกมากมายนะครับหมายนี้ยังไงก็ต้องกลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะนำมาลงไว้นะครับกับช่องเหนือเมฆฟิชชิ่งชาแนลนะครับลาไปก่อนนะครับกับบรรยากาศยามเย็นนะครับที่หนองน้ำบ้านดงตะเคียนสวัสดีครับ